กราบสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทูเกมอยู่ผมนะเกมใหม่ล่าสุดมาแล้วนะคุ้นๆไหม แต่อันนี้เป็น idle นะครับแนวตั้งนะเก็บ เวลนะฮะก็ store ไทยจะเป็นแนวนอนเนาะอันนี้ก็อยู่ในแอป7นะครับผมก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะ Wuthering Waves เฟสโลคาบา PUBG Free Fire RoV มีโปรโมชั่นทุกวันนะฮะขาดไม่ได้สำหรับแพ็คนี้เลยนะใครยังเล่นอยู่นะจ๊ะ AFK Journey นะรับเติมทุกแพ็คเช่นเดิมนะฮะรายละเอียดเว็บปุ๊บเว็บไซต์ตามนี้นะฮะอีกหนึ่งเกมที่ขาดไม่ได้นะ สนุกตื่นเต้นนะทาสแมวเกมนี้เลยนะ Tree of Savior Neverland นะรับเติมทุกแพ็คนะไม่ว่าจะเป็นแพ็คเล็กแพ็คใหญ่นะแพ็คเด้งก็แล้วแต่นะทักมาเลยจะมีแอดมินคนจัดการนะปรึกษาแอดมินได้จะเติมแพ็คไหนนะครับผมเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม จึ๊ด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  มันจะเป็น แนวนอนที่ store ไทยภาษาไทยเนาะ แต่อันนี้ มันจะเป็น idle นะแล้วก็แจกโค้ดเยอะมากนะ แล้วก็แจก V ด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าแจกตอนไหนนะนี่จะเป็น idle จริงๆเลยครับ มันจะวิ่งตีอัตโนมัตินะเนาะ เราไม่มีอะไรครับมีหน้าที่อัปเกรดอย่างเดียวนะ มีหน้าที่อัปเกรดอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเลยนะ เล่นง่าย ในแอป7นะเดี๋ยวผมทิ้ง ชื่อไว้ด้วยนะค้นหานะ ชื่อให้ตรงนะผมเนาะดูดีๆนะครับผม นี่มันให้คลิกเพื่อการแปลได้ด้วยเหรอวะเนี่ยดีจังวะเนี่ย ดูดิ แปลให้ด้วยอ่ะ <laughs> ดีเว้ย เนี่ยมันจะเลื่อนแปลให้นะครับ เนี่ยดูดิ อ้าว <laughs> เราไม่ได้ตั้งภาษาแปลนี่หว่าดิ ช่างมันฮะ มันต้องไปตั้งภาษาไทยนะผมแล้วก็แปลเอาได้เนาะ แอปมันดีเว้ย แอปมันมีแว่นขยายแปลภาษาในนี้เลยนะฮะ แต่มันต้องตั้งค่านะครับ ใครอยากลอง แนวใหม่นะ แนวเก่าก็สโตไทยอะเนาะ เป็น idle จัดทีมต่อสู้แนวนอนอันนี้ เป็น idle แนวตั้งนะฮะ ตัวละครคุ้นเคยแน่ๆครับไม่ต้องห่วง แอปเซเว่นนี้เริ่มดีแล้วนะแบบ มีเกมเยอะมาก เดี๋ยวจะนำเสนอเรื่อยๆนะผมเนาะ ใครก็ลองมาเล่นดูก็ได้เลือกดูเอาอันไหนฟรีก็เลือกเอาก็ไม่ยากนะจะเข้าเกมก็ส่งอีเมลกากๆเรานี่แหละเดี๋ยวมันจะส่งรหัส ไปให้ที่เมลเนาะ แล้วก็ใส่รหัสปุ๊บก็เข้าเกมได้ปกตินะ ไอ้ที่ไม่ใช่แบบใส่รหัส นั่นนะต้องส่งอีเมลเรากดอีเมลแล้วก็รับรหัสนะ มันจะส่งรหัสไปที่อีเมลเราแล้วก็เอามากรอกเล่นเกมได้เลยนะ ง่ายๆ นี่ครับ กดคูณ2จะเร็วขึ้นแล้วนะ ก็ช่วงนี้เกมยังขาดตอนอยู่นะ น้องๆบางคนก็รอไซอิ๋วนะ แต่ดูทรงแล้วไซอิ๋วเป็นเวอร์ชั่น2อันที่2มาเร็วนะพฤศจิกายนนี้ครับ พฤศจิกายนนี้ก็โอ้โหเยอะเหมือนกัน เกมเพียบเลย ใครรอถังซานอยู่ก็ได้หมดตูด ก่อนปีใหม่แน่นอนนะ เติมกันละนาวแน่ๆนะ โยกังอีกก็น่าลองมาก เขาว่ามัน โยกังนี่โปรโมทดีมากนะ ผมก็ไม่เคยเล่นนะ เดี๋ยวก็ต้องลองทุกเกมเลยนะจะได้ไม่ตกข่าว แต่ถังซานลองแล้วตอน CPT ไม่ไหวใช้เวลาเล่นนานมาก อันนี้ยังสอนอยู่เลยนะนี่ตัวละครเราคุ้นกันหมดเลยนะตัวนี้ นี่ตัวนี้ตัวธนูนะ เอาไปไม่ยาก ค่อยๆเล่นไปครับ ผมจะดูว่ามันแจกกาชาตอนไหนเนี่ย <laughs> จะเลิกสอนตอนไหนเนี่ย ผมจะใส่โค้ดหาที่ใส่โค้ดด้วยนะ เตรียมแปลภาษาไว้นะ ก็ถือว่าสนุกไปอีกแบบนะเป็น idle แนวตั้ง ไม่ใช่แนวนอนเหมือนในสโตไทยนะ จะลองใส่โค้ดเนี่ยมันแจก V จริงวะเนี่ย เห็นหน้าปกในแอปมันบอก V เนาะ อันนี้รับกล่อง idle แล้ว กากบาทไป แล้วก็ อันนี้ โอ้โห มันสอนนานมาก อันนี้น่าจะเป็นหินอัพขั้นนะผมว่า ไปไหนต่อวะ นี่ไง <laughs> เนี่ยดูดีๆนะผม จิ้มเข้าไป กากบาท กดตรงนี้ โอ้แล้วมันสอนอย่างเร็วนะ นี่หินอัพขั้นจริงด้วยนะครับ แล้วก็ปลด skill นะฮะ แต่ตรงนี้ ทำตาม NPC แนะนำนะ ไปลุยต่อ ยังใส่โค้ดไม่ได้ครับ ไปเยี่ยงตีหมู่อย่างไวนะ ก็ถือว่ามันแจกตัว SR เป็นธนูมานะครับ ให้เรากวาดด่านไวๆนะ ใครอยากลองของนอกมาเลยนะ store ไทยแนวนอน store นอกแนวตั้งนะ คนละเวอร์ชั่นคนละแนว <laughs> นี่ลูกรักผมที่อะไรนะมันชื่ออะไรวะ จำชื่อไม่ได้ โอ้โห นะ เวอร์ชั่นไหนก็เก่งอะ แต่ว่าไอ้ตัวกงจักรเราไม่เป็นธาตุน้ำอะเวอร์ชันนี้ นี่ประมาณนี้นะผม โถจะใส่โค้ดได้เมื่อไหร่วะเนี่ย จะหาที่ใส่โค้ดเจอหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะ อันนี้ก็เป็น quest นะฮะอันนี้ นี่รับ quest อุ้ยแจกเพชรเยอะอยู่นะ เลิกสอนแล้วครับผม ดูที่การตั้งค่ามีไหม gift code gift code ใส่ตรงไหนแล้วงานนี้นี่ไง เห็นไหม ใช่ไหมวะ ใช่ กล่องของขวัญใช่ใช่น่าจะใช่นะผมก็ไม่ได้แปลด้วยนะ เดี๋ยวผมลองใส่ก่อน คือโค้ดมันง่ายมากครับแบบ จนถึง9เลยอ่ะง่ายมาก ขึ้นอยู่นะ น่าจะอยู่ในซองจดหมายนะเนี่ยโค้ดมันง่ายมาก จนถึง9เลยครับผม ใส่ไป ดูที่จะได้อะไรนะ คุ้มค่า หรือเปล่า 9โอเค ใส่แล้วตอนนี้ไปดูว่ากองอยู่ตรงไหน นี่ฮะจดหมายมี9โค้ดไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9นะฮะ ก็นี่เลยนะอันสุดท้ายจะได้เยอะมากนะฮะ30กว่าใบมั้ง โอ้โหรวมๆแล้วก็40-50ใบอะ ไป ตรงนี้แหละครับจุดรีนะผมแล้วก็หาที่เปิดกระชานะผม เอา เปิดตรงไหนละงานนี้ ไอ้ยา นี่เปล่า นี่ฮะเจอแล้วที่เปิด ก็ลุ้นเอานะจะได้ตัวไหนครับผม40ใบมันก็ต้องให้สักตัว2ตัวแล้ววะ โอ้โหอันนี้ของปลอมหรือเปล่าเนี่ย เราคุ้นตัวในเวอร์ชันแนวนอน store ไทยแล้ว อันนี้ก็อย่าให้เกลือนะครับโอ้โห มาอีกแล้ว แต่ว่าคนละเวอร์ชันอันนี้มันไม่แน่ใจว่าตัวไหนเก่งต้องแปลนะผม ไปยึดติดตรงนั้นไม่ได้นะ กับ store ไทยไม่ได้นะตะกี้มันเขียนว่า tier 1ใช่ไหม โอ้อย่างเค็มนะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันอยากจะลองเล่นดูนะแอป7เล่นง่ายเกมสะดวก store นอกมาแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม